สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่สู่ผู้สู่คน มื้อนี้มากลมันซอยบ่าวน้อยเนาะพี่น้องตอนนี้กำลังสิไปเนาะ เอารถไถไปพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปตัดลำตัดลำไว้เนาะ ตัดลำไว้ตามมันแล้ว ก็สิกลน้ำพี่น้องก็เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะ ไป
ทำไมมัน
กำลังออกเดินทางเนาะพี่น้อง
ขนาดนี้อ่ะ
เอาทางรถก่อนไปเนาะพี่น้องมันจังหนุ่มเนาะ เพราะมันมีแหนบ ไป รถเน่รถก่อยพี่น้อง จอดไว้เนาะ หมดแล้วไป เอารถเพื่อนไปเนาะเอาแต่ทางไปพี่น้อง
ต้องทำไมเราแต่ว่าว่าพูดแบบว่า
ไปทางนี้บ่เฮ้ย
พวกไปทางกอง
คักเว้ย อ๋อทางมันตารางคักพี่น้อง คอนกรีต สุดแต่เพียงส่ำนี้
ห้ามหอ
โอ้ไปกันไปใส่เนาะ
มาถูก
นิ่มดีนิ่มดีเนาะ
ไปเปิดนะ
เอามือแยกแยก
เออเรียนเด้อ เออ เอออย่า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 
โอ้ยทั้งแต่ทั้งแต่ทั้งแต่
เอ้ย
อันนี้เสื้อหัว
โอ้ เยี่ยมลงสุกสูลงสุก
พอแล้วซุกเหรอ
อ๋อ คนมันก็สอทางนี้นะ สออ่อนเนี่ย ถามว่าคนมาทางนี้
เดี๋ยวระหว่างมอง ดีนะ โอ้ย
ลองเบิ่งแน่น่ะเนาะเฮ้ย มียังผิดปกติ
ตอนตอนต้องคุ้มมันนะตอนต้องคุ้มวะ
มันจะเป็นหยัง
เออมันบ่เป็นหยังเนาะ
มัน จะเป็นหยัง
มันอ่อนข้างเดียว เออไป
ขนาดสองคนนะ
เบื้องนั้นกูบ่ได้ห้องขึ้นสูงเนี่ยเพราะเบื้องนั้นมันต่ำ
มันเป็นวัตถุเดือนวัตถุสอง น้ำร้ายกว่าเก่า
เอา ตำกล้วยเลยเนาะ ตำกล้วยเลยนั่นน่ะมันแนมหนานะ ว่ามึงเกลียดกูจังซี่ว่ะ
แน่หนามีปัญหาบ่
เยี่ยมเบรกกันหน่อย
ช่วยเขาจะพอ
ควาย โง่อย่างนี้
เอาสหอดบ้านคำบอนพี่น้องเอ้ย สิบโมงปลายด่ะ เพื่อหอดสวนประมาณ สิบเอ็ดโมง นะ เขาเอาแห่เอาทรายมาส่งแถววัด แพงขนาดนั้นพี่น้องไอ้รถแห่รถทรายแถวเพราะมันอยู่ไกลมันอยู่ศอกอีกเนาะขามหน้ามาอีกแถมโค้งมาผีอีกเนาะเหมือนรถละล้านหัว
ล้านไป
รถล้านปลายไปเลยพี่น้องไอ้แทนน้อยเดียวนึง
ล้านสี่
อันสามล้านสี่
ไปล้านห้าแต่ก็ได้น้อยเดียว
รถล้านปลายอะไรน้อยเดียวว่ามันเอาง่ายมันชนบทเนาะมันหนทางยังกับเขามายากพี่น้องกำลังขึ้นข่อยเนาะข่อยคำบอลนี่นะแต่ญาติเนาะเพื่อนเนี่ยญาติแบบรถเขาลงข่อยญาติเสียหลักชื่อว่าเบรกแตกเบรกยังมันพอมันเป็นข่อยตะกี้แห้งสูงสูงเลยพี่น้องแต่ข้าวบ่มีสวนมันนั่นคุณไรอยู่เทิงเออนี่เขาจกดินเด้แบบมีสวนมันแต่ก็เขาก็เที่ยวเลยวันนี้มันมีรถลุดเข้ามาวันนี้เขาก็ลุดลงลุดลงตะกี้พุ่นแหละโอ้โหอยู่สูงสูงข้าวมาตัดใหม่ก็อีพ่ออันรถลงเนี่ยโอ้ยย่านนะรถไทยลงข่อยเขาผู้ข่อยคำบอลเพราะมันเป็นผู้นะพี่น้องเนาะเป็นผู้แต่บ่สูงรถบักบ่ขึ้นเลขสามแบบบ่อึดอัดอึดอัดเลยเรากำลังลงแต่กี้เป็นป่าเป็นอันนี้เบิดเดี๋ยวนี้แปลนเบิดพี่น้องพอแต่มีมันเขามาชาวบ้านแถวนี้ก็เริ่มมีอาชีพเฮ็ดเนาะน้ำมันแต่กี้เห็นปลูกเขาไม่ได้ทางให้พี่น้องทางให้ซักเข่าแล้วก็ปลูกปลูกบักแตงปลูกบักแตงนะบักแตงมาอื้อเขาก็เอาไปแลกเข่าอยู่แถวบ้านข่อยเพราะว่าแถวนี้หน้าเขาบ่หลายนะบ่ได้บ่มีหน้าก็มาเฮ็ดให้มาทางขึ้นมาภูมาทางให้ซักเข่าปลูกบักแตงบักอื้อเนาะ เดี๋ยวนี้มีมันสำปะหลังเข้ามาบัดนี้ เขาปลูกบัดนี้ เขาก็โอเคแน่ชาวบ้านก็เริ่มมี แนวเฮ็ดแนวหานะ ฮอดแล้วพี่น้อง ให้เด็กสองดิ บ่ไปบ่ พอดีสิบเอ็ดโมง โอ้ พ่อพ่อ มันเกลียดกระโดดอะ
สิบโมง ห้าสิบสองนาที
พอดีสิบเอ็ดโมงอยู่ว่ะ มาฮอดโอ้ย เอ้ย บ่แหละบ่ มื้อนี้
เป็นจังได
ลุยลุย ลุยเล็กๆลุย ตัดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาตัดมาเลย มื้ออื่นก็มาคนเนาะหรือว่ามาถอน ตัดขิมพี่น้องเอ้ยมันบ่งาม เอาแต่ตัวลายมันนับงาม บ่มีตัวตัวงามจัก กอแถวนี้ ตัดถิ่มอย่างเดียว สิลองก้น นี่หัว หัวนี่น้อยพี่น้อง ตัวนี้มันมีหัวอยู่ว่าตัวนี้ อันน้อยตื่มบานใหญ่ มีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ จากหลาย ตอนนี้พักกินข้าวเนาะพี่น้อง
พักไว้นี่ได้เนาะ
อาหารเฮาก็
มาเด้อพี่น้อง
แจ่วเนาะ กับ
อาหารดี
ปิ้งหมู
พักเดี๋ยวนะ
ทอดไส้กรอก อีสาน ปิ้งหมูกับแจ่ว
บ่กินบ่สุก
กินหั่นแหละ
กินเยอะกินแบบเดียว
อืม
บ่อยากจะต้องกิน
เออเด็กๆเขาท่านกินข้าวเสาร์ ยังมายังมา
หิว
ยังมาสิ
นั่งเงียง
ไป ไปเลี้ยง
เออเงียงเงียงเขา ใจถึงพ่อ
นั่งเลยเนาะ
รู้เปล่าเนี่ย
ละไม่ใช่
ก๊กเน่า
บ่ห้องบ่
พออยู่หรอ
บ้าน
สบายดีเด้อพี่น้อง กลับมา
เขาเที่ยวกับแซ่บ
กินบ่อิ่มกับมันกับพี่เต็ม
มกกินนะสู
หมกกินรส น้ำไข่น้อย มันอากาศเป็นใจ
เมื่อไหร่เนาะ
บ้านแดดนะ
บ้านในทางจะคนสี่คน บ้านมันบางอามันจะมากบ่ คือว่ามันจะมา
มากแดด
ว่าไปให้มากกว่าบ่ ตั้งหลายไปให้มาบ่อย
ยังตามเหือ แซ่บเลย แม่นบ่วะ
ยัง
ไส้กรอก
มันหมูบ่เห็ด
บางอันมันยัง แซ่บยังเถอะวะ
หมู
โอ้กินเจียว
มันนัดไปมากน้ำเหมือนนี่เนาะ บ้านอยู่มามากบ่ มันนัดก็มาลัด
ส่งตัวแทนมา
มันตัดผมยังใครแน่เลยเนาะ
อ่ะหลังจากกินข้าวแล้วก็ตัดน้ำมันต่อเนาะ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไร
สองสี่หก แปดคนมาหมด แปดแห้งงะแห้งงาน
มา
แปดแห้งมา
เดี๋ยวนี้จังไว้
อืม ไปดีๆซื้อไปดีๆ เออ ตอนนี้มาก้นเนาะพี่น้องเพราะว่าตัดพอแล้วแหละ หาไปอีกรอบ รอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งคือสิแล้วเนาะ อีกรอบหนึ่งพอดีมันแล้วเลยมันไหลสาม สามเทื่อนะสามรอบพี่น้อง เพราะว่าแต่เป็นงวดเป็นงวดไปเนาะต้องได้ตากไปอิหยังอีก
มันบ่ใหญ่ปานใดนะ
อืม แนวนี้มีสามอันบ่
สี่
โอ้สี่อันเนาะ
ห้า หกแปดหกหกแปดจะทำ เรือจังได้บุญ
ตอนนี้เวลาก็ใกล้ค่ำลงแลงมาเนาะพี่น้อง สี่โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เงียบลำมันนำเนาะ กลก็ได้หลายเติบพี่น้อง กลก็กล มันก็หัวใหญ่อยู่แถวนี้ ตอนนี้สี่โมงปลายเนาะพี่น้องสิได้เมื่อก่อนเนาะ ค่ำละมื้อนี้สิหนาวๆเว้ย ลมมาอีกแล้ว ไปแล้วขี่รถจักรมากับหมอสุก
บ่คนกับคน
คือมาทางอีกคน
การลุยน้ำ มีกง
ขอสิไปนำนะ
อืม จังหอดไป
ไปก็ได้เสือ
ตัดภาพมาหอดเทือนนะพี่น้องเอ้ย ข้อยสิได้เมื่อก่อนเนาะ มันจะนี่ได้จักแดดแล้ววะสองแดดสามแดดบ่ สองแดดยังบ่ทันได้แห้งปานใดซ้ำ มันแห้งจั่งใดนี่คือจั่งสิเออก็นี่เนาะ
หาหกโมงเป็นหยังมันนั่งไว้เตะ ไปนั่งเตะมื้อนี้บ่ได้นั่งอยู่เบิดมื้อเตะ เตะอยู่เบิดมื้อ
มันแดดบ่แห้งเลยนะ
อืม คันบ่เตะแฮ่ง แฮ่งบ่แห้ง
ฝุ่นมันเนาะสิได้ฝุ่นว่ะ
ฝุ่นเขาก็เอาเด้อ
ฮะ
เอาเอาเด้อ
หั้นแหละมันเหี่ยลงผาแยง
เออมันแบบมันเหี่ย มันดอกถอยนี่
มันจอดไปเอง ต้องผ่าลำหมดนะ
มันสาด้านมันเป็นแล้วจังมาเถอะ ซื้อสดแท้เนาะ
เวิร์ดนี่สิได้เท่าไหร่เด้ <laughs> ได้จักโลเลย อย่าจักสอบเลย เฮียนั่นมันก็มี โอ้ มันน่ะบ่าวน้อยพี่น้อง เก็บผักมาให้เนาะพี่น้อง ออกผักกาด
ดอกผักกาด งามหลาย
สวนผักบ่าวสุก